ในต่างจังหวัดค่ะ หลายๆท่านก็มีโอกาสได้ทำความดีถวายพ่อหลวงก็มีนะคะ แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมต่างๆ นี่เป็นอีกหนึ่งภาพค่ะ ทางคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะคะ ได้มีการจัดกิจกรรมขึ้น โดยมีการโพสต์ผ่านทาง Facebook ด้วยโดยคุณชาดาไทยเศรษฐ์บอกว่าวันนี้มาถึงตามสัญญาที่ตั้งใจไว้ให้กับพี่น้องตำบลทองหลางที่รอคอยก็คือการเปิดการใช้ระบบจำหน่ายกระแสไฟฟ้าให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งห้าหมู่บ้านรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือน ตำบลทองหลาง อำเภอห้วยคด จังหวัดอุทัยธานี ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ชีวิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ขอบคุณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคเหนือลพบุรี แล้วก็เปิดเผยค่ะ เนื่องจากวันที่ สิบสาม ตุลาคม เป็นวันนวมินทรมหาราช ซึ่งทางการไฟฟ้าก็ต่างน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้า และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระองค์ท่าน ก็เลยถือโอกาสที่ดีค่ะดำเนินการปล่อยกระแสไฟฟ้าให้กับกลุ่มบ้านของประชาชนที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ค่ะ
คือความสำคัญนะในชีวิตหลายคนยังไม่เคยได้สัมผัส
ปัจจัยขั้นพื้นฐานนะ
ปัจจัยขั้นพื้นฐานนะฮะ
ค่ะน้ำไฟฟ้า
นะครับ แต่ท่านผู้ชมหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไม
ค่ะ อืม
ยังมีอยู่เหรอสมัยนี้ปีไหนแล้วยังไม่มีไฟฟ้านะฮะ
อืม ค่ะ
มีความจำเป็นเพราะว่าบางพื้นที่อยู่ในส่วนที่ไม่สามารถจะจ่ายไฟได้อาจจะไม่ใช่ที่ของตนเองอยู่ในเขตพื้นที่ป่าพื้นที่อุทยานเมื่อก่อนเคยเคยทำเรื่องแล้วก็มีชาวบ้านมาร้องนี่แหละเราก็คิดว่าเอ๊ะทำไมมีด้วยเหรอทำไมไม่มีไฟฟ้าใช้พอเข้าไปดูอ๋อไม่ใช่ที่ของตนเองอยู่ในที่ที่เขาจัดสรรไว้ให้ที่ป่าที่อุทยานการจะมีไฟฟ้าคือเขาไม่อยากให้บุกรุกนะแต่ว่าประชาชนก็เริ่มเข้าไปจับจองมากมากขึ้นนะสังคมมันเจริญหรือเมืองมันเริ่มขยายที่สุดหน่วยงานก็จะพยายามจัดสรรงบเข้าไปช่วยเหลือนะครับอันนี้ถือว่าโอ้โหอยู่มาตั้งห้าหมู่บ้านนะหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดครัวเรือน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ตำบลทองหลางอำเภอห้วยคด
แต่ก็มีการจัดสรรถูกต้องใช่ไหมคะไม่ใช่บุกรุกใช่ไหม
ก็ ใช่ <laughs> ก็คือเขาอยู่ได้นะครับแต่ว่าการอยู่ได้อาจจะอยู่กันในส่วนของการให้อยู่ไม่ให้จับจอง
เออ อืม
ไม่ให้ขายไม่ให้เปลี่ยนมืออะไรแบบนี้
อืม อื
นะครับ
มค่ะอ่ะ